เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Weekly Invest ประจำวันจันทร์ที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2564 นะครับกับทางบลจ. Asset Plus นะครับก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ บ้านเราเองมีแค่ 4 วันทำการนะครับแต่ว่าทางตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยมีทั้งหมด 5 วันทำการนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยแนวโน้มค่อนข้างทรงตัวนะครับ จริงๆแล้วมีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้น หลายเรื่องเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เรียงไปนะครับขอเริ่มจาก ฟากฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐก่อนนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวดัชนี S&P 500 เนี่ยนะครับปิดบวกขึ้นมาอีก 0.51% นะครับนำโดยกลุ่มพลังงานนะครับปรับเพิ่มขึ้นมาประมาณ 3.6% แล้วก็กลุ่มธนาคารกลุ่มการเงินนะครับขึ้นมา 0.68% แล้วก็กลุ่มเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นมา 0.55% นะครับกลุ่มพลังงานก็ปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับหลังจากที่ราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับอีกประมาณ 3.65% สำหรับตัวราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดี ในขณะที่ ฟากฝั่งของตัวพันธบัตรสหรัฐ10 ปีนะครับก็มีการปรับตัวขึ้นเกือบ9 basis point นะครับหรือ 0.09% นะครับก็ปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ 1.45% เช่นเดียวกันกับตัวพันธบัตร2ปีนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างสะท้อนถึงเรื่องการปรับตัวขึ้นการปรับขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐนะครับอันนี้ขึ้นมาถึง5 basis point นะครับหรือ 0.27% ก็ ในฟากฝั่งสหรัฐเนี่ยประเด็นหลักๆก็คือการประชุมธนาคารกลางสหรัฐเมื่อวันที่ 21-22 กันยายนนะครับแล้วทาง บ้านเราเองก็จะพอทราบข่าวกันในช่วงเช้าของวันที่ 23 กันยายนนะครับซึ่งทางเฟดเนี่ยนะครับหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็มีการ ประกาศนะครับที่จะเริ่ม ลดการเข้าซื้อสินทรัพย์ภายใต้โครงการ QE นะครับซึ่ง คาดว่าจะเริ่มดำเนินการเลยนะครับในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาถึงธันวาคมนี้นะครับโดยที่ ในตลาดเนี่ยหรือนักวิเคราะห์เนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ จนถึงกลางปีหน้านะครับก็จะทยอยลดลงเนี่ยเฉลี่ยเดือนละประมาณ 15,000 ล้านถึง 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งก็จะค่อยๆลดลงไปในช่วงประมาณสัก 8-9 เดือนนะครับหลังจากช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับอย่างไรก็ตามการที่เฟดถึงแม้ว่าจะมีการลด วงเงินการเข้าซื้อเนี่ยแต่ ถ้าประเมินแล้วเนี่ยนะครับวงเงินการเข้าซื้อหรือ วงเงินเต็มที่จะสามารถอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบในจนถึงกลางปีหน้าเนี่ยยังสูงถึงประมาณร่วมๆ 500,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็ยังเป็นเม็ดเงินที่ค่อนข้างเยอะหากมี ปัจจัยอะไรที่เป็นเชิงลบนะครับมากระทบเศรษฐกิจนะครับก็เฟดเองก็ยังมีเม็ดเงินที่จะเข้าไปกระตุ้นตรงนี้ได้นะครับส่วน ทิศทางของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับตอนนี้ก็ มีการ ไกด์ออกมานะครับในตัวของ dot plot เนี่ยนะครับ ที่สมาชิกของเฟดแต่ละคนเนี่ยจะให้มุมมองก็คาดว่าในช่วงปี 2023 เนี่ยจะมีการปรับขึ้นประมาณ 3 ครั้งนะครับแล้วก็ 2024 ก็มีการปรับขึ้นอีก 3 ครั้งนะครับก็คิดว่าการขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยนะครับก็อาจจะอยู่ในช่วงต้นปี 2023 นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น statement ที่มีความชัดเจนนะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในเรื่องของการ ถอยนะครับเรื่องของมาตรการ การเงินที่ผ่อนคลายมากๆนะครับหลังจาก วิกฤตโรคระบาดที่ผ่านมานะครับก็ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องราวของทางฝากฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับก็ถือเป็นสัปดาห์ที่มีปัจจัยที่สำคัญเกิดขึ้น สำหรับตลาดหุ้นยุโรปเองก็บวกขึ้นมา 0.43% นะครับสัปดาห์นี้ยุโรปเองไม่ได้มีปัจจัยอะไร มากนักนะครับทางด้านญี่ปุ่นนะครับก็ติดลบลงไปดัชนีนิเคอิติดลบลงไป 0.82% ก็ประเด็นหลักๆของการประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังคงมาตรการการเข้าซื้อนะครับภายใต้วงเงิน QE เนี่ยเฉลี่ยประมาณสัก 50,000 ถึง 60,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับในตัวพันธบัตรของญี่ปุ่นแล้วก็จะตัวคงนะครับก็ yield curve control หรือการ ทำให้ตัวพันธบัตร10ปีของญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในระดับต่ำนะครับประมาณ 0.1% ตรงนี้นะครับแล้วก็ยัง คงดอกเบี้ยนะครับในระดับติดลบ 0.1% นะครับสิ่งที่เป็นพัฒนาการของญี่ปุ่นตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือคงเป็นเรื่องของการพูดถึงนะครับการที่จะ ธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยจะมีบทบาทในการ เข้ามานะครับให้การสนับสนุนในเรื่องของ global climate change นะครับโดยที่จะผ่านการมีวงเงินกู้นะครับดอกเบี้ย 0% เนี่ยให้กับใครก็ตามที่ จะต้องการที่จะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลดคาร์บอนนะครับหรือการที่ลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับ climate change ตรงนี้นะครับซึ่ง BOJ เนี่ยก็ให้กรอบ ในการ กู้เงิน 0% นี้ยาวนานได้ถึง10ปีนะครับอันนี้ก็จะเป็น อะไรที่ค่อนข้างเป็นบวกนะครับต่อธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ climate change นะครับเช่นธุรกิจพลังงานสะอาดธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าต่างๆตรงนี้เนี่ยก็น่าที่จะยัง คงได้รับประโยชน์ต่อไปนะครับก็ญี่ปุ่นเองก็ อาจจะเป็นสัปดาห์ที่ ไม่ค่อยดีนักนะครับตลาดลดลงเล็กน้อยนะครับเงินเฟ้อก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าตลาดที่เรียกได้ว่ายังเจอมรสุมอย่างต่อเนื่องก็คงหนีไม่พ้นตลาดหุ้นจีนนะครับที่ ล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีประเด็นข่าวค่อนข้าง ร้อนแรงในเรื่องของตัว China Evergrande นะครับบริษัทอสังหาอันดับหนึ่งในประเทศจีนนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นกดดันให้ตลาดหุ้นจีนนะครับโดยรวมเนี่ยดัชนี MSCI China เนี่ยปรับตัวลดลงไปถึง 2.77% นะครับจากต้นปีเนี่ยตอนนี้หุ้นจีนนะครับ MSCI China ลบไป 18% แล้วนะครับเทียบกับหุ้นทั่วโลกที่บวกขึ้นมาประมาณ 13% นะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยเฉพาะหุ้นจีนนะครับก็ต้องบอกว่า เรื่อง ราวของ ทาง Evergrande เนี่ยนะครับก็ ในวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับก็มีจุดทดสอบนะครับว่าเรื่องของเงินกู้นะครับที่จะต้องจ่ายคืนให้กับนักลงทุนนะครับโดยในสัดส่วนของเงินกู้ดอกเบี้ยเงินกู้ที่เป็นตัวดอลลาร์เนี่ยประมาณสัก83ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย ตอนนี้เนี่ยข่าวยังไม่ได้มีความชัดเจนนะครับแต่เข้าใจว่ามีผู้ถือหุ้นกู้บางส่วนเนี่ยมีออกมาให้สัมภาษณ์ว่ายังไม่ได้รับดอกเบี้ยดังกล่าวนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับเป็นดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายในตัวเงินสกุลดอลลาร์ต่างประเทศนะครับถ้าภายใน30วันนี้ Evergrande ยังไม่สามารถจ่ายเงินตรงนี้ได้เนี่ยก็อาจจะเริ่มนับหนึ่งในการที่เข้าสู่โหมดการล้มละลายนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามอีก30วันหลังจากนี้ในขณะที่ตัว เงินกู้ที่เป็นหุ้นกู้ในสกุล เงินหยวนนะครับในวันเดียวกันเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก232ล้านหยวนนะครับอันนี้ รายงานจากบลูมเบิร์กเนี่ยเข้าใจว่า Evergrande เนี่ยได้มีการทำข้อตกลง ในการที่จะหาทางคืนดอกเบี้ยตรงนี้แล้วนะครับก็เป็นประเด็นที่ อย่างค่อนข้าง ต้องจับตานะครับในสัปดาห์ต่อไปเหมือนกันในประเด็นของทาง Evergrande นะครับว่าจะมี พัฒนาการในเชิงบวกหรือเชิงลบนะครับซึ่งแน่นอนก็เป็นแรงสั่นสะเทือนก่อตลาดหุ้นจีนโดยตรงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเคส Evergrande เองก็ดูมีความน่ากังวลแต่ว่าสิ่งที่ธนาคารกลาง จีนเนี่ยก็ได้ดำเนินการทำมาตลอดนะครับในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือการอัดฉีดนะครับโดยธนาคารกลางจีนเนี่ยมีการอัดฉีด เม็ดเงินนะครับเข้าสู่สภาพคล่องของเศรษฐกิจจีนนะครับมูลค่าประมาณ 90,000 ล้านหยวนนะครับหรือ 14,000 ล้านเหรียญสหรัฐโดยประมาณซึ่งอันนี้เป็นมูลค่าที่สูงสุดนะครับนับตั้งแต่ช่วงเดือนกันกุมภาพันธ์ปี 2021 ที่ผ่านมานะครับก็ อันนี้ก็สะท้อนว่า รัฐบาลจีนเนี่ยแน่นอนคงไม่อยากให้เกิดวิกฤตนะครับทางการเงินกับทั้งระบบการเงินของประเทศจีนนะครับก็คงจะ พยายามจะช่วยบริษัทอื่นๆนะครับที่ตอนนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่อง การขาดสภาพคล่องนะครับหรือการที่ สภาวะทางการเงินเนี่ยมันค่อนข้างตึงตัวจากความกังวลของเรื่อง Evergrande นะครับก็คิดว่ารัฐบาลจีนเนี่ยคงจะมีการ support ตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็พยายามจะป้องกันไม่ให้มีการเกิดปัญหาในภาพใหญ่ของประเทศแต่ว่าการที่จะเข้าไปอุ้ม Evergrande โดยตรงเนี่ยคงเป็นอะไรที่อาจจะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นยากนะครับรัฐบาลจีนเองคงจะใช้มาตรการอื่นนะครับในการดูแลเรื่องนี้ในภาพกว้างก็คงจะอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเพื่อให้ระบบการเงินของจีนเนี่ยยังมีสภาพคล่อง ให้เหลือเฟือนะครับส่วนในเรื่องของ Evergrande เองก็จะต้อง คอยดูติดตามต่อไปนะครับอาจจะมีหลายรูปแบบนะครับที่รัฐบาลจีนเนี่ยจะสามารถที่จะป้องกันปัญหาในเชิง systematic risk หรือในเชิงความเสี่ยงทั้งระบบนะครับแต่คงจะไม่ได้เป็นการเข้าไปอุ้มโดยตรงนะครับตรงนี้ก็เป็นปัจจัยในตลาดหุ้นจีนที่ยังต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับหลังจากนี้ ในฝากฝั่งของตลาดหุ้นไทยนะครับหรือเอเชียอื่นก็ตลาดหุ้นอินเดียนะครับ วีคที่ผ่านมายังบวกต่อได้อีกประมาณ 1.52% นะครับหลังจากหุ้น จีนเนี่ยเริ่มมีปัญหาอินเดียเองก็ยังสามารถบวกได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็จะเป็นมุมมองที่ Fund Manager หรือผู้จัดการลงทุนในตลาดเกิดใหม่เนี่ยก็อาจจะมีการเพิ่มหนักการลงทุนในอินเดียนะครับแทนที่ของจีนที่อาจจะต้องมีการถอยการลงทุนลงบ้างนะครับเพราะตอนนี้เองจีนเองก็อาจจะมีมรสุมหลายเรื่องนะครับเหมือนกันในขณะที่ตลาดฝั่งอาเซียนเรานะครับตลาดที่เด่นๆก็จะมีตลาดหุ้นเวียดนามนะครับที่บวกขึ้นได้ต่อเนื่องที่ประมาณ 0.3% นะครับจากทิศทางเรื่องของ ตัวเรื่องของสถานการณ์โรคระบาดที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นไทยเองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าปรับตัวขึ้นได้ประมาณ 0.34% นะครับก็ประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ก็หนีไม่พ้นเรื่องของการปรับโครงสร้างของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับที่จะมีการตั้งบริษัทโฮลดิ้งที่ชื่อว่า SCBX นะครับมาแทนที่แล้วก็จะสามารถปลดล็อกนะครับ potential ในการทำธุรกิจอื่นๆโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือ FinTech นะครับที่จะทำให้ตัวธนาคารเองเนี่ยเพิ่มศักยภาพนะครับในเรื่องของการเพิ่ม กำไรนะครับรวมถึงการเพิ่ม มูลค่าตลาดนะครับอันนี้ก็ส่งผลให้ตัวหุ้นไทยพาณิชย์เนี่ยในวันช่วงวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัววันเดียวขึ้นมาเกือบ 20% แล้วก็ดึงให้กลุ่มธนาคารทั้งกลุ่มเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะทางด้านธนาคารกสิกรไทยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างเป็นประเด็นที่น่าจับตากับตลาดหุ้นไทยนะครับว่าถ้าเกิดอีกหลายๆธนาคารเนี่ยเริ่มที่จะมีการปรับโครงสร้างแบบนี้แล้วเนี่ยแน่นอนกลุ่มธนาคารของไทยที่เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีความน่าสนใจน้อยลงไปมากนะครับก็อาจจะสร้างความน่าสนใจกลับขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับก็ตลาดหุ้นไทยเองก็ดัชนีอยู่ที่ 1,631 จุดนะครับก็ปรับตัวขึ้นมาน่าจะเกือบสูงสุดในปีนี้แล้วนะครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยตลาดหุ้นไทยขึ้นมา 12.54% นะครับจนถึงเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ ในสัปดาห์นี้นะครับตลาดหุ้น ทั่วโลกนะครับมุมมองเศรษฐกิจตัวสำคัญที่จะต้องจับตาก็ไล่เรียงกันไปในส่วนของสหรัฐนะครับก็จะมีตัวเลข ตัว durable goods นะครับหรือสินค้าคงทนเนี่ยนะครับของเดือนสิงหาคมออกในช่วงวันจันทร์นะครับแล้วก็ ติดตามนะครับตัวเลขGDP ไตรมาส 2นะครับตัวสุดท้ายที่จะออกแล้วก็ตัวสำคัญจริงๆน่าจะเป็นวันศุกร์นะครับตัวดัชนีภาคการผลิตนะครับของเดือนกันยายนนะครับดัชนี ISM นะครับซึ่งก็จะออกพร้อมกันในหลายๆภูมิภาคทั่วโลกนะครับยูโรโซนก็จะมีตัวเลขดัชนีภาคการผลิต PMI นะครับของเดือนกันยายนก็จะดูว่าทิศทางโมเมนตัมของเศรษฐกิจยุโรปยังดีต่อหรือเปล่านะครับแล้วก็ตัวจีนเองเนี่ยจะออกก่อนเลยในวันที่ 29 กันยายนนะครับสำหรับตัวดัชนีภาคการผลิตนะครับและตัวไขฉินนะครับตัวที่สะท้อน ภาพรวมของธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กนะครับญี่ปุ่นเองก็จะมีตัวพวก PMI ออกเช่นเดียวกันนะครับก็ถือเป็นสัปดาห์ที่เรื่องตัวเลขเศรษฐกิจน่าติดตามนะครับว่าจะส่งผลต่อการลงทุนในช่วงเดือนตุลาคมอย่างไรบ้างนะครับก็ ในสัปดาห์นี้เองนะครับทางบลจ. Asset Plus เราก็ยัง แนะนำนะครับการลงทุน นะครับในธีมการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้านะครับที่ยังมีปัจจัยบวกอยู่ข้างหน้านะครับหลายอย่างการประชุม Global Climate Change ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเรื่องของ ภาพรวมของธุรกิจที่ยังเติบโตได้ดีนะครับก็กองทุน SP Power นะครับยังมีความน่าสนใจนะครับที่จะทยอยเข้าลงทุนได้นะครับส่วน ถ้าเป็นตลาดรายภูมิภาคนะครับก็ หุ้นยุโรปยังมีความน่าสนใจนะครับปัจจัยเศรษฐกิจยังมีโมเมนตัมที่ดีนะครับตัว ระดับ valuation ปัจจุบันยังถือว่าค่อนข้างถูกนะครับก็ถูกกว่าทางภาคฝั่งสหรัฐแล้วก็ตัวการปรับเพิ่มกำไรของบริษัทจดทะเบียนในยุโรปยังถือว่าทำได้ดีนะครับก็เรามีกองทุน SPEUG นะครับแนะนำทยอยลงทุนได้เช่นเดียวกันแล้วก็ตัวหุ้นญี่ปุ่นนะครับก็หลังๆช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อาจจะมีการย่อลงไปบ้างนะครับแต่คิดว่า ตัวญี่ปุ่นเองนะครับเรื่องของเศรษฐกิจก็กำลังฟื้นตัวจากโควิดนะฮะที่สถานการณ์เริ่มดีขึ้นผู้ติดเชื้อเริ่มอยู่ในต่ำกว่าระดับ 3-4 พันคนละนะครับแล้วก็น่าจะกลับมาเปิดเมืองเปิดประเทศได้เร็วๆนี้นะครับ valuation ระดับราคาปัจจุบันยังถือว่าค่อนข้างถูกมากนะครับเมื่อเทียบกับอดีตแล้วก็เรื่องของการปรับประมาณการกำไรเพิ่มขึ้นถือว่าสูงสุดนะครับในบรรดาตลาดพัฒนาแล้วทั้งหมดนะครับก็เรายังแนะนำให้ลงทุนในกองทุน SPJSC นะครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็ในฝากฝั่งของตลาดหุ้นในตลาดเกิดใหม่เนี่ยกองทุน ตลาดหุ้นเวียดนามยังเป็นตลาดที่เรายังชอบที่สุดนะครับหลังจากที่สถานการณ์ในเวียดนามเองผู้ติดเชื้อ โควิดรายวันเนี่ยเริ่มอยู่ในระดับสัก 8,000-9,000 คนนะครับก็มีทิศทางที่ดีขึ้นมีแผนการเปิดเมืองที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ คาดว่า fund โฟลน่าจะเริ่มกลับเข้าไปลงทุนในหุ้นเวียดนามมากขึ้นหลังจากที่มีการขายออกมาตั้งแต่ช่วงต้นปีมาโดยตลอดนะครับก็คิดว่าด้วยระดับ valuation ปัจจุบันที่ถือว่าถูกที่สุดใน emerging market และในอาเซียนของตลาดเวียดนามนะครับเป็น ยังเป็นจุดที่น่าสนใจเข้าลงทุนนะครับพร้อมโอกาส ได้รับผลตอบแทนในระยะยาวที่ดีนะครับก็เรามีทั้ง SP เวียดนะครับแล้วก็ SP เวียด RMF นะครับสำหรับคนที่ต้องการประหยัดภาษีในช่วงปลายปีนะครับก็ยังแนะนำลงทุนได้อย่างต่อเนื่องนะครับส่วน สัปดาห์นี้เรามีกองทุน ผลการดำเนินงานกองทุนที่น่าสนใจมาฝากนะครับก็เป็นกองทุน LTF นะครับ SP SME LTF T นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังต้องถือกองทุน LTF กันต่อไปนะครับตอนนี้เราซื้อเพิ่มไม่ได้แล้วแต่เราจะต้องถือต่อไปอาจจะอีกสักแล้วแต่นะครับซื้อมาอาจจะต้องอีกสัก 3 4 5 ปีนะครับที่ต้องถือต่อไปก็แล้วแต่ใครซื้อมาปีไหนนะครับก็ อันนี้เองเนี่ยเนื่องจากกองนี้เราซื้อเพิ่มไม่ได้แต่เรายังสามารถที่จะสับเปลี่ยนได้นะครับสำหรับใครที่ดูแล้ว performance ที่ปัจจุบันอาจจะ ให้ผลตอบแทนที่ไม่ดีนักนะครับก็เรามีกองทุน SP SME LTF T นะครับผลการดำเนินงาน 6 เดือนที่ผ่านมาเป็นอันดับ2นะครับจากบรรดากองทุน LTF ร่วมกว่า100กองทุนทั้งหมดในอุตสาหกรรมนะครับก็บวกขึ้นมา 13.01% นะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะปรับพอร์ต LTF นะครับก็แนะนำนะครับกันสำหรับ SP SME LTF T นะครับส่วนใครที่ ต้องการที่จะลง save ภาษีนะครับแล้วก็ลงทุนในกองทุนที่เป็นSuper Saving Fund นะครับหรือ SSF นะครับเราก็มีกองทุน SP SME นะครับบริหารลงทุนหุ้นไทยขนาดกลางขนาดเล็กเหมือนกันนะครับแต่เป็นสำหรับเวอร์ชันที่เป็น SSF นะครับสำหรับคนที่ต้องการลดหย่อนภาษีถือครองแค่10 ปีนะครับอันนี้ก็ ผลการดำเนินงานก็อยู่ในอันดับที่2นะครับของกองทุน SSF ทั้งหมดนะครับ135 กองทุนนะครับตั้งแต่ต้นปีบวกขึ้นมา 31.23% นะครับสำหรับกอง SP SME SSF นะครับก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับใครที่ช่วงปลายปีนะครับไม่ว่าจะซื้อกองลดหย่อนภาษีนะครับจะ SSF RMF นะครับ SSF ของเราก็มี SP SME SSF ที่โดดเด่นนะครับ RMF นะครับเราพูดไปหลายสัปดาห์แล้วนะครับเรามี SP เวียด RMF นะครับที่ผลการดำเนินงานโดดเด่นที่สุดนะครับสูงสุดในบรรดากอง RMF ทั้งหมดนะครับแล้วใครที่อยากจะปรับพอร์ตนะครับ LTF นะครับก็ใครที่ยังต้องถืออีก 3 4 5 ปีข้างหน้านะครับก็การปรับพอร์ตก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จำเป็นต้องทำนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับกับกองทุน SP SME LTF T นะครับ ก็สัปดาห์นี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับสำหรับการ update สถานการณ์การลงทุนนะครับของทางบลจ. Asset Plus กับรายการ Weekly Invest นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ